แบบว่าทำไมมาสร้างศัตรูเพิ่มซึ่งเป็นกูซะด้วย จริงๆ เรื่องของแม่แพรวพราวใช่ป่ะอยากจะบอกว่าเบามากดาราคนอื่นเนี่ยฉันยอมแลกหมายศาลมาแล้วเนาะสำหรับเรื่องแม่แพรวพราวนี่ก็คือแบบโอ้โหอยู่หลังๆเลยอะเป็นคนที่แบบว่าฉันไม่ค่อยได้เล่นแรงเพราะอะไรรู้ป่ะมีความเอ็นดูเขาเพราะเห็นว่ามีคนไม่ชอบเขาเยอะไม่เชื่อลองไปถามพวกลูกเพจดิฉันยังเคยไปถามพวกเพื่อนลูกเพจเลยบอกว่าเนี่ยเหตุผลอะไรที่พวกแกไม่ค่อยชอบหน้าแพรวพราวของฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันยังเคยถามบ่อยๆเพราะฉันยังไม่เข้าใจ แต่อันเนี้ยรู้สึกเฉยๆเลยนะไม่ฉันไม่ได้เกลียดแม่แพรวพราวอะไรใดๆเลยนะแต่บางทีแค่รู้สึกหมั่นไส้ a little bit แค่นั้นเอง แต่ว่า เกลียดอะไรกูอะติ่งแม่แพรวพราวเกลียดอะไรกู คือแม่แพรวพราวใช่ป่ะเขาเป็นคนของประชาชนเว้ยเป็นคนสาธารณะมึงเข้าใจอันนี้ป่ะเพราะเขาเป็นคนดัง อีป้ามีสิทธิ์ที่จะเล่าข่าว และสิ่งที่ฉันเล่าอะฉันไม่ได้เหยียบแม่แพรวพราวจนจมดินเหมือนคนอื่นๆเขา เอางี้เดือดร้อนอะไรกันอะติ่งแม่แพรวพราวกับป้าหนิงอะเดือดร้อนอะไร คือยายหนิงเขาไปอยู่ต่างประเทศใช่ปะเขาก็คงคิดว่าแบบเนี้ยเอาใครไปแขวนก็ได้เอาใครไปแซะก็ได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่พอใจใครเขาก็อยากจะพูดถึงคนนั้น คืออันเนี้ยฉันเข้าใจว่ายายหนิงเอาตัวรอดได้เพราะอะไรรู้ป่ะเขาคงคิดว่าไม่มีใครฟ้องอะไรเขาได้ แต่จริง ๆ แล้วอะฉันไปปรึกษาทนายมาคนมันจะฟ้องอะเขาส่งตัวแทนอะรับมอบอำนาจไปฟ้องแม่ก็ได้ไงเข้าใจปะอันนี้ไม่รู้ว่ายายหนิงเขารู้หรือยัง แต่อันนั้นน่ะปล่อยยายหนิงไปเหอะนางคงเหงาแล้วมั้งแต่จริงๆสำหรับฉันใช่ปะคนที่กลับไทยไม่ได้จริงๆก็เหมือนแบบได้รับเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ว่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์นางเองอะไรประมาณนี้ละมั้ง <laughs> แต่ว่าเอางี้ดีกว่า เตือนพวกลูกเพจของยายหนิงดีกว่า คือถ้าลูกเพจของยายหนิงอะยังอยู่ในไทยใช่ปะอย่าไปตามยายหนิงมากยายหนิงเขาอยู่เมืองนอกเขาเอาตัวรอดได้เขาไม่ได้แคร์ world อะไรใดๆ ส่วนคนที่ยังอยู่ไทยอะใจเย็นๆกันก่อนอานนท์และเจนจิราทั้งหลายใจเย็นๆหมายศาลไม่ใช่เรื่องสนุกอีป้าไปมาบ่อยเข้าใจดีเลยเพื่อน และฝากไว้ตรงนี้นะจ๊ะ จะบูบี้นะอีป้าก็แบบบูบี้ได้แต่เบาๆหน่อยเพราะว่ากูก็เอาตัวเองไปแขวนเหมือนกันเอาตัวเองไปแซะไปด่าเหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตาตัวเองหรือว่าสันดังของตัวเองอ่ะเพื่อนลูกเพจฉันจะรู้ดี อันเนี้ยคือตาปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ตาที่พวกแกเห็นกันที่แบบมีการลงการเหลือกอะไรอย่างเงี้ยคือกูอินกับความรักเสือกเรื่องของชาวบ้าน และตาแบบเนี้ยคือการเจอคนตอแหลแล้วแบบไม่ได้โอเคอ่ะมึงเข้าใจปะคือเหลือกตอแหล
ด้วยความสารเสือกของฉันใช่ป่ะฉันก็เลยไปส่องเฟซของยายหนิงด็อกด็อกอะไรนั่นแหละแล้วคราวนี้ฉันก็อยากจะบอกว่าอย่ามาอ้างว่าแบบว่าที่เอาฉันไปแขวนมันไม่เกี่ยวกับแม่แพรวพราวเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์มันตลกอยู่ๆถ้าฉันไม่ได้ฉันนั่งวิปัสสนาในเพจของฉันนะแล้วแกแบบเอาฉันไปด่านั่นคือคนประสาทแดกแล้วนะแต่อันเนี้ยมันเป็นเพราะฉันเอาข่าวของแม่แพรวพราวมาเล่าแล้วก็มาพูดเตือนเขาแกก็เลยเอาฉันไปแขวนถูกต้องไหมล่ะหรือยังไงฉันไม่ใช่ว่าฉันนั่งวิปัสสนาแบบทำมาสมาธิอยู่ในเพจของตัวเองแล้วพวกแกจะเอาฉันไปแขวนแบบนั้นน่ะมันจะเหมือนพวกเขมรเข้าใจไหมโอ้ยอันเนี้ยแบบบางทีแบบอย่ามา don't try to me ฉันรู้สึกแบบอ๋อฮัลโหลอีหยังอะ
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกๆ คนเลยนะ อย่าสร้างศัตรูเพิ่มเพราะไปเดือดร้อนแทนคนอื่นเขา ทั้งแกและฉันนั่นแหละ เวลาเราจะไม่ชอบใครอ่ะเราต้องแบบอุ๊ยกูไม่ชอบอีป้าเพราะอีป้าโหนกใหญ่กูไม่ชอบอีป้าเพราะอีป้ารูจมูกบานกูไม่ชอบอีป้าเพราะอีป้านิสัยทอไรริตี้อะไรอย่างเงี้ยเอาแบบนี้อย่าไปเดือดร้อนเพราะว่ากูไม่ชอบมึงเพราะมึงไปว่าคนนั้นคนนี้กูไม่